สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาของป่าพี่น้องเอ้ย
บ่พากันเทลงนา
มื้อนี้หาเห็ด มาหาเห็ด หาของป่า หาเห็ด หาหวาย ได้อันใดก็เอาอันนั้นละ เริ่มเร่งแล้ว พุ้น ที่นี่เนี่ยหาเห็ดขม สิมีบ่ จักมันออกบ่ทันออก ลองเบิ่งมื้อนี้ ไปเบิ่งกัน นี่ล่ะแนวสิได้กินหวาย โอ้ย มีดก็บ่เข้า มีดก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ หนามคมจิบเลย ได้กินแกงหวายบ่พี่น้อง เนี่ยสุดยอดอาหารป่า มาแล้วก็ต้องเลาะหนามออก ได้มาแล้วลำหนึ่ง ไปกันต่อครับ เป็นไหน เป็นไงครับ เออ เอาสั่นละ เอาลำหนึ่งจองเด้อนั่น ไป โอ้ เดี๋ยวลำผุ่นดีกว่า ลำผุ่นงาม ลำนี่งามพี่น้อง สองลำ โอ้ย เขาตัดเอาเลยตัวนี้ นี่คือยังฝนมาดี ยังบ่เข้า โอ้ย ขาดบ่ไง ลำงามเลยครับ ไป ไป โอ้ ทางนี้เยอะแยะเลย หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าหาลำงามๆ ก่อน เฮ้ย เขาตัดเอาหลายคือกันตัวนี้ ลำนี้ใช้ได้อยู่ กับพุ่น พุ่น หลาย อ่อนเลย อ่อนอย่างคักเลย เออ แต่ลำใหญ่ๆ อ่ะ แต่ว่าก็มีฮอยคนเอาอยู่ เขาเลือกเอาแต่ลำใหญ่ๆ เพราะว่าพอเห็ดเป็นได หาไปเรื่อยๆ ครับ เหี้ยบ่ ว่าให้ได้กินนี่ลำบากคือกันเด้นี่ เบิ่งหนามมันติล่ะ หนามแหลมแฮง ต้องเลาะหนามออกก่อน อุ้ย หัก หักจ้อย หม่องอ่อนๆ มันหัก ใกล้พอแกงแล้วเด้ ส่ำนี้ก็ได้ ไป หาไปเรื่อยๆ เสียงเมียเอิ้นบอก ทางพุ้นมีแต่ลำใหญ่ๆ ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ หนามหวาย นี่ ขนาดใส่เกิบบูทเด้อนี่ เป็นไงสาว โอ้ ลำงามตัวนั้นเนี่ย โอ้ โอ้ ฟ้าก็ฮ้องเพราะฟ้า โอ้ ขึ้นเคียก็ขึ้นเด้ ขึ้นเคียก็ขึ้นแล้วเบิ่ง เคีย เคีย หวายเคีย ได้กินเนี่ย เหลือล้น เบิ่งหนามมันติล่ะ พุ้น บ่แม่นของหากินง่ายเด้ ได้พอดอกบ่เห็ดอ่ะ มีดก็มีดวัดเนาะ
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเด้อ
นะครับ
พอแล้ว
ผลงานครับ ได้แต่หวาย
ไปเจอ
หวายกับหน่อไม้
ไปเจอ
หวายกับหน่อไม้
ยกให้เพิ่นนี่เห็นว่า
ยกให้
มันย่านหนามเนาะสู
หนามผมว่าย่านเนี่ยนะ
ได้แต่หวายกับหน่อไม้
เห็ดไม่ได้ครับ
เออ
ให้เพิ่นกันน้ำเบิ่งนี่
กันแล้วเนาะ ลาไปก่อน ตอนมาหาหวายเหรอ ไป